การประเมินตนเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น Environmental Health Accreditation EHA ประเด็นงานที่ 4.1 การจัดการมูลฝอยทั่วไป องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ ประจำปี 2567 องค์ประกอบที่ 6 การจัดการกระบวนการ ระยะเตรียมการ ข้อ 1 กำหนดผู้รับผิดชอบ 1. เอกสารคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการจัดการมูลฝอยทั่วไป คำสั่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ที่ 221/2565 เรื่องการแบ่งงานและมอบหมายหน้าที่ภายในกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ระยะดำเนินการ ข้อ 2 สำรวจจัดทำฐานข้อมูลการจัดการมูลฝอยทั่วไป ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบของอปท. 1. รายงานหรือข้อมูลสถานการณ์การจัดการมูลฝอยทั่วไป ปริมาณมูลฝอยที่เกิดขึ้นต่อวัน องค์ประกอบของมูลฝอย สภาพปัญหา การคาดการณ์ปริมาณมูลฝอยในอนาคต รายงานผลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยประจำเดือนของอปท. ระหว่างเดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนพฤษภาคม 2567 ตัวอย่างรายงานผลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ข้อ 2 สำรวจจัดทำฐานข้อมูลการจัดการมูลฝอยทั่วไป ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบของอปท. 2. ข้อมูลการให้บริการเก็บ ขน และกำจัดมูลฝอยในปัจจุบัน ความถี่และเส้นทางการเก็บขน จำนวนผู้ปฏิบัติงานและยานพาหนะเก็บขน ปริมาณมูลฝอยที่เก็บ ขน กำจัด ตารางจัดเก็บขยะมูลฝอยตำบลนาโบสถ์ จำนวนผู้ปฏิบัติงานจัดการขยะมูลฝอยตำบลนาโบสถ์ 1. ผู้ปฏิบัติงานไฟฟ้า ประจำศูนย์กำจัดขยะมูลฝอย จำนวน 1 คน 2. ขับเครื่องจักรกลขนาดเบา งานขับรถบรรทุกขยะมูลฝอย จำนวน 1 คน 3. ปฏิบัติงานการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จำนวน 1 คน 4. ปฏิบัติงานเก็บขนขยะคัดแยก จำนวน 3 คน 5. ปฏิบัติงานดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณเตาเผาขยะปลอดมลพิษ จำนวน 1 คน ยานพาหนะเก็บขนขยะมูลฝอยตำบลนาโบสถ์ องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ มียานพาหนะที่ใช้เก็บขยะมูลฝอยจำนวน 1 คัน แบบเทท้าย ขนาด 6 ตัน 6 ล้อ ใช้งานตั้งแต่ 2560
'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. And I ain't perfect.
ปริมาณมูลฝอยที่เก็บขนกำจัด
With the highs, with the lows, now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess.
ข้อ 3 ประเมินความพร้อมและความเป็นไปได้ในการจัดบริการระบบเก็บขนและกำจัดมูลฝอยทั่วไป เอกสารหรือรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดการมูลฝอยทั่วไปในพื้นที่ ปัญหาอุปสรรค ความพร้อม และความเป็นไปได้ในการจัดระบบบริการเก็บขนและกำจัดมูลฝอยทั่วไป รายงานผลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในระบบสารสนเทศ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อ 4 เสนอผู้บริหาร รายงานหรือเอกสารแสดงข้อสรุปการตัดสินใจผู้บริหาร นโยบายที่แสดงถึงการเลือกแนวทางจัดบริการเก็บขนกำจัด บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชน ข้อ 5 กำหนดเงื่อนไข หลักเกณฑ์มาตรฐาน วิธีการ และค่าธรรมเนียมในการให้บริการเก็บ ขน และกำจัดมูลฝอยทั่วไป เอกสารข้อมูลประกอบการจัดทำร่างข้อกำหนดหรือเทศบัญญัติหรือข้อกำหนดของท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ข้อบัญญัติตำบล เรื่องการจัดการมูลฝอย พ.ศ. 2563 องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ ข้อ 6 การคัดแยกมูลฝอยทั่วไป เอกสารแสดงมาตรฐานวิธีการ และขั้นตอนการคัดแยกมูลฝอยทั่วไป คู่มือปฏิบัติงานการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ ภาพถ่ายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานคัดแยกขยะทั่วไป บริเวณด้านหน้าเตาเผาขยะปลอดมลพิษ ขนาด 1 ตัน ข้อ 7 การเก็บขนมูลฝอยทั่วไป และข้อ 8 การกำจัดมูลฝอยทั่วไป เอกสารแสดงมาตรฐานวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติงานเก็บขนมูลฝอยทั่วไป คู่มือปฏิบัติงานการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ รายงานหรือแผนงานการดำเนินการเก็บขนมูลฝอยทั่วไป และปริมาณมูลฝอยทั่วไปที่เก็บขน รายงานผลการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในระบบสารสนเทศ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระยะติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ ข้อ 9 เฝ้าระวังผลกระทบจากการดำเนินการเก็บขน และกำจัดมูลฝอยทั่วไป เอกสารกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานหรือป้องกันผลกระทบจากการคัดแยก เก็บขน และกำจัดมูลฝอยทั่วไป คู่มือปฏิบัติงานการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลนาโบสถ์ ข้อ 9 เฝ้าระวังผลกระทบการดำเนินการเก็บ ขน และกำจัดมูลฝอยทั่วไป เอกสารแสดงผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เช่นคุณภาพน้ำใต้ดิน บริเวณสถานที่กำจัด คุณภาพอากาศจากเตาเผามูลฝอยทั่วไป เป็นต้น หนังสือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตาก ที่ 0013.2/1794 ลงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2557 เรื่อง รับรองผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมโครงการจัดการขยะด้วยเตาเผาขยะปลอดมลพิษ ขนาด 1 ตัน ข้อ 10 ประเมินผลกระบวนการคัดแยก เก็บ ขน และกำจัดมูลฝอยทั่วไป และข้อ 11 ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาการดำเนินงาน ไม่มีการดำเนินการ
องค์ประกอบที่ 7 การวัดผลลัพธ์ 1. การลดปริมาณและการคัดแยกมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1.1 การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับการลดปริมาณการคัดแยกมูลฝอยทั่วไป ด้วยหลักการ 3 RS ได้แก่ การลดปริมาณการใช้ Reduce การใช้ซ้ำ Reuse การนำกลับมาใช้ใหม่ Recycle โดยดำเนินการครอบคลุมพื้นที่ชุมชน ภาพถ่ายกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับการลดปริมาณการคัดแยกมูลฝอยทั่วไป ด้วยหลักการ 3 RS 1.2 ชุมชนดำเนินกิจกรรมการลด การคัดแยก การใช้ประโยชน์จากมูลฝอยอย่างยั่งยืน และยังคงดำเนินการอยู่ 1.3 มีชุมชนต้นแบบด้านการลด การคัดแยก การใช้ประโยชน์จากมูลฝอย ซึ่งสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ หรือขยายผลให้กับชุมชนอื่นอย่างน้อย 1 ชุมชน
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, I ain't
2. มีระบบบริการเก็บขนมูลฝอยทั่วไป ซึ่งรถขนมูลฝอยทั่วไปจะต้องได้รับมาตรฐานด้านสุขลักษณะ 2.1 มีการเก็บขนมูลฝอยได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด และไม่มีมูลฝอยตกค้าง 2.2 รถเก็บขนมูลฝอยมีลักษณะมิดชิด สามารถป้องกันการปลิวหล่น และการรั่วไหลของน้ำขยะมูลฝอย และมีการดูแลบำรุงรักษารถเก็บขนมูลฝอยให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดีอย่างสม่ำเสมอ 2.3 มีการป้องกันเหตุรำคาญ หรือการร้องเรียนจากการเก็บขนมูลฝอย
Took the highs with the lows,
3.1 มีการบำบัดกำจัดมูลฝอยทั่วไปอย่างถูกสุขลักษณะ และได้มาตรฐานตามหลักวิชาการ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ได้รับการออกแบบอย่างถูกต้อง และสามารถใช้งานได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ 3.2 มีการป้องกันเหตุรำคาญจากสถานที่กำจัด เช่น ฝุ่น กลิ่น เสียง สัตว์และแมลงพาหะนำโรค เป็นต้น 3.3 การติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากสถานที่กำจัดตามประเภท เทคโนโลยีที่ใช้กำจัด จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ